กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดี
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง สัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการอธิบายใบงานของสัปดาห์ที่หกค่ะ วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราไปดูใบงานแรกกันเลยนะคะ
ใบงานแผ่นนะคะของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นของสัปดาห์ที่หกค่ะ วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูใบงานแผ่นที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องสระอะมีตัวสะกดค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียนและฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ ตัวอย่างบอกว่าอันนี้ตัวอะไรคะ ดอเด็กนะคะ ดอ ดอเด็กอ่านว่าดอนะคะ ดออะงอดัง เมื่อนำมาเขียนนะคะ ก็จะเป็นดอเด็ก สระ สระอะค่ะ ตามด้วย สะกดแม่กงนะคะ งองูค่ะ ดอ อะ งอ ดัง นะคะ อ่ะ มาดูตัวต่อมาค่ะ ฉอชิงนะคะ ฉอ อะ นอฉัน เราจะสะกดว่า ฉอ อะ นอฉันนะคะ แต่ว่าเมื่อเรานำมาเขียนจะเขียนแบบนี้ค่ะ ฉอชิงก็คือฉอ คุณครูขออนุญาตใช้ปากกาแดงนะคะ เด็กๆจะได้เห็นชัดๆค่ะ สระก็คือสระอะค่ะ ชออะ นอ ฉันนะคะ ชออะ นอฉัน เขียนตรงนี้ค่ะ จะเป็นสระลดรูปนะคะ ต่อมาค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ บอ อะ งอ บัง เด็กๆก็เขียน บอ ก็คือบอใบไม้นี่แหละ บอ บอใบไม้อ่านว่าบอนะคะ บอ อะ เขียนสวยๆนะคะ ต่อมาค่ะ สะกดด้วยแม่กงค่ะ งอบอ อะ งอ อ่านว่า บังค่ะ คำอื่นๆนะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ จอ อะ ดอ จัด กอ อะ กอ กัก ถอ อะ งอ ถัง ลอ อะ งอ ลัง จอ อะ งอ จัง ขอ อะ งอ ขัง มอ อะ ดอ มัด ลองเขียนดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ มาดูใบงานแผ่นต่อมาค่ะ เรื่องกลุ่มคำสระอะนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เด็กๆอ่านก่อนเลย ชอ นะคะ ชออะชะ กออะกะ มออะมะ หออิหิ ปออะปะ ตออะตะ ต่อมาค่ะ รออะระ มออะมะ ปออูปู นออีนี ลออาลา ทออะทะ นะคะ ตัวอย่างตรงนี้นะคะ เขาทำมาให้เราค่ะหนึ่งข้อชออะชะ นออีนี รวมกันเป็นชะนี เราออกเสียงว่าชอนะคะ ไม่ใช่ชอนะคะ ชอก็คือชอช้างค่ะ ชอช้างอ่านว่าชอ ชออะชะ นออีนี เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางทาบค่ะ แล้วก็ขีดเส้นให้ตรงนะคะ ตัวต่อมาค่ะ กอไก่นะคะ กอไก่กับสระอะ ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ เด็กๆก็มาดูคำทางด้านขวามือค่ะ เอ๊ะ จะเป็นกะระหรือเปล่า กะมะมีความหมายไหม กะปูมีความหมายหรือเปล่า ต้องเป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ กะลา หรือว่ากะทะ เอ๊ะ จะเป็นกะอะไรดีนะ ลองเราดูนะคะ มาถึงด้านล่างค่ะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ก็คือคำจากด้านบนนั่นแหละนะคะ เป็นคำที่ประสมกลุ่มคำสระอะนะคะ อ่านตามคุณครูหน่อยได้ค่ะ ชออะชะ นออีนี ชะนี ตออีตี กออะกะ ลออาลา กะลา มออะมะ ลออิลิ มะ ลิ พออาพา ชออะชะ นออีนี ชะนี มออามา จออะจะ ทออาทา สออีสี ทาสี ตออาตา สออีสี ตาสี มออามา กอแอแก จออะจะ หออาหา จะหา กออะกะ ปออิปิ กะปิ ดออีดี ลองทำดูนะคะ แต่ว่าเด็กๆจะต้องนำไม้บรรทัดนะคะ วางทาบให้ตรงก่อนนะคะ แล้วจึงจะลากเส้นให้สวยงามค่ะ ในงานแผ่นต่อมาค่ะ ภาษาไทยนะคะ เรื่องแต่งประโยคคำที่ประสมสระอะนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคคำที่ประสมด้วยสระอะคำละหนึ่งประโยคนะคะคำละหนึ่งประโยคเท่านั้น ตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าคุณครูให้คำว่ามังคุดใช่ไหมคะสมมติคุณครูให้คำว่ามังคุดไป มังคุดนะคะ ก็แต่งประโยคสั้นๆค่ะ ก็ต้องมีประธานนะคะ ประธาน ประธานก็คือ คนสัตว์สิ่งของนะคะ ก็เป็นตัวเด็กๆเอง ตัวคุณพ่อคุณแม่พี่หรือว่าน้องปู่ย่าตายายก็ได้ค่ะ ประธานตรงนี้นะคะ เป็นคนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เออเป็นคนนะคะอ่ะฉันฉันเป็นคนเนาะคนก็คือมนุษย์นี่แหละนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันชอบ ชอบกินมังคุดนะคะ ตรงนี้ก็คือประธานนะคะอ่ะตรงนี้คือประธาน ประธานนะคะ คำที่อยู่หน้าสุดนะคะ จะเป็นประธานของประโยคค่ะ ในตัวอย่างเขาก็จะมีตัวอย่างมาให้นะคะ จะเป็นฉันชอบกินมังคุด พ่ออ่ะพ่อเป็นประธาน พ่อกินมังคุด ป้าให้มังคุดป้าก็เป็นประธานและแม่ซื้อมังคุดได้หมดเลยนะคะ แต่ต้องมีคำว่าที่เขากำหนดมาให้นะ ต้องมีคำว่ามังคุดค่ะอ่ะ มาดูตัวอย่างก่อนค่ะหนึ่งคำนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ มอะมะรออะระมะระใช่ไหมคะอ่ะมะระเนี่ยพอคำว่ามะระ เด็กๆจะแต่งประโยคว่าอย่างไรคะ คุณครู เอ่อยกตัวอย่างให้ก่อนแล้วกันนะคะหนึ่งข้อมะระเช่นสมมุติว่าอ่ะคุณครูหน่อยชอบทานมะระต้มจืดนะคุณครูจะก็จะแต่งสั้นๆค่ะ ฉันฉันนะคะ ฉอ อะ นอฉันฉัน ชอบ กิน เอาสั้นๆค่ะง่ายๆค่ะ มอ อะมะ รออะระฉันชอบกินมะระแค่นี้เองค่ะไม่ยากเลยนะคะ อ่ะอ่ะอีกสักคำหนึ่งค่ะเพราะว่าหน้านี้นะคะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะสิบคำคุณครู ยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งข้อแล้วกันนะคะกรออะกะทออะทะกระทะนะคะ กระทะใครหน้าที่บ้านใช้บ่อยที่สุดเลย คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคุณแม่แล้วกันนะคะแม่ เวลาเราทำกับข้าวเสร็จนะคุณแม่ทำกับข้าวคุณแม่ก็ต้องทำไมคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหมอ้าวล้างแล้วกันค่ะแม่สะกดคำว่าล้างพร้อมกันนะคะ แยกคำก็ได้ค่ะคุณครูขอให้แยกคำแล้วกันนะคะ ล้างแล้วกันรอ อางอล้างไม้วรรณยุกต์ไม้เอกหรือไม้โทล้างเนี่ย ไม้โทค่ะแม่ล้าง แล้วก็คำที่เขากำหนดมาให้นะคะกระทะ แม่ ล้างกระทะแม่ล้างกระทะให้มีประธานอยู่ด้านหน้าประโยคนะคะอ่าดูข้อต่ออ่าดูใบงานแผ่นต่อไปดีกว่านะคะ วิชานี้นะคะเป็นวิชา คณิตศาสตร์ค่ะ อ่า นี้นะคะ จงเติมตัวเลขลงในช่องว่าง และหาผลรวมให้ถูกต้องนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ตัวอย่างค่ะ นับจรวดค่ะว่ามีกี่ลำ นับขีดได้เลยของเราเองไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆต้องระบายสี สมมติว่านี่คือดินสอนะคะ แต่คุณครูหน่อยใช้ปากกาแดงนะคะ เอาหนึ่ง สอง สาม อ่า จรวดสามลำนะคะ นี่สาม ต่อมาค่ะ ตรงนี้กี่ลำคะ หนึ่ง สอง ก็สองลำเนาะ อ้าว สามบวกสอง สมมุติว่าตอนนี้เด็กๆนะคะ มีสิ่งของอยู่ค่ะ สามอย่าง อ่า สามอย่าง อันนี้นะ สมมุตินะคะ หนึ่ง สอง สาม เอาสามไว้ในใจ ชูนิ้วมือขึ้นมาอีกสองค่ะ ชูนิ้วมือขึ้นมาอีกสอง ไหนเด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมาสิ อ่ะ นี่คือหนึ่ง สอง สาม บวกกับสอง เป็นเท่าไหร่นะ ตึ้งนัง อ่า เป็นห้าค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือเท่ากับห้าตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ดูข้อที่หนึ่งดีกว่า สอง นะคะ เขาบอกว่าสองบวกสองเท่ากับ หนึ่ง เอาสองไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาอีกสอง เป็นเท่าไหร่คะ ข้อนี้ อ่า เก่งมากค่ะ เลขสี่ค่ะ เขียนสวยๆนะคะ เลขสี่เขียนปลายปิดนะคะ อย่าเขียนปลายเปิดนะคะ เขียนแบบนี้ให้เหมือนเรือใบนะ ต่อมาก็ดูข้อต่อไปนะคะ ชาไข่มุกมีเท่าไหร่ จำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกกับอีก หนึ่ง สอง สาม รวมกันเป็นเท่าไหร่ เขียนจำนวนให้ถูกต้อง ระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆบางคนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านๆมาไม่ค่อยระบายสีส่งคุณครูเลยนะคะ เขียนอย่างเดียวเอง อ่า ต่อมาค่ะ เรื่องเดิมค่ะ เติมตัวเลขนะคะ ข้อสามบอกว่า สาม บวกกับสี่นะคะ ได้กับกับเท่าไหร่เขียนมา เจ็ด บวกสอง เท่ากับเท่าไหร่เขียนมานะคะ สอง บวกกับแปดค่ะ เขียนเท่าไหร่นะคะ เขียนลงไปค่ะ บวก แล้วระบายสีนะคะ อย่าลืมระบายสีเขียนให้สวยๆค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องการหาผลบวกโดยการวาดรูปค่ะ ก็จะเพิ่มลำดับมานิดนึงนะคะ วาดรูปแสดงการหาผลบวก และเติมคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีไข่นะคะ ไข่อะไรก็ไม่รู้แหละ เจ็ดฟอง กับมีไข่สองฟอง มีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง ขอให้วาดรูปนะคะ อ่ะ ตอนแรกมีเท่าไหร่ มีอยู่เจ็ดฟอง ลูกก็วาดเลย ไม่ยากเลยรูปไข่นะคะ อ่ะ คุณครูขออนุญาตเอียงนิดนึง ก็วาดไปค่ะ หนึ่ง วาดกลมๆก็ได้ค่ะลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เอาง่ายๆนะคะ ตอนแรกมีอยู่เจ็ดฟองใช่ไหม เพิ่มมาอีกเท่าไหร่คะตรงนี้ เลขสองค่ะ ลูกก็เพิ่มไปไปอีก สอง หนึ่ง สอง นี้นะคะ เอาแบบนี้นะ มีไข่จำนวนแรกค่ะ คือเลขเจ็ด นำเลขเจ็ดมาเขียนเติมลงในช่องว่าง เอาจำนวนเลขตัวแรกที่เขากำหนดมานะคะ ที่เขาที่โจทย์กำหนดมาเขียนในช่องแรก สัญลักษณ์ของเขาเขียนมาให้แล้ว มีไข่กี่ฟองเลขสองค่ะ เจ็ดบวกกับสองเท่ากับกี่ฟองคะ เอาเจ็ดไม่ได้ใจ ชูนิ้วมือขึ้นมาอีกสองค่ะ ชูนิ้วมือขึ้นมาอีกสอง เจ็ดแล้วแปดแล้วเก้าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้นะคะ จะมีไข่ไก่รวมอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าฟองค่ะ เขียนสวยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสอง มีปลาสี่ตัว ว่ายมาอีกสามตัว มีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะอ่ะวาดรูปปลาค่ะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวคุณครูวาดให้ดูนะคะ มีอยู่สี่ตัวก่อนนะ อ้าว หนึ่ง เด็กๆจะวาดสวยกว่าคุณครูก็ได้นะ สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ตัวแล้ว ว่ายมาอีก ตอนแรกมีอยู่สี่ไง ว่ายมาอีกสามตัว เอาสามตัว เด็กๆอาจจะใช้สีวาดก็ได้ค่ะ ให้เห็นความต่างนะคะ ว่ายมาอีกสามตัว หนึ่ง สอง สาม อ่า รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ มีปลาสี่ตัว เพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ สามตัว สี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่ เอาสี่ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาอีกสามค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือเจ็ดตัวค่ะ อ่า ไม่ยากเลยเนาะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม มีส้มห้าผล เก็บมาเพิ่มหนึ่งผล มีส้มทั้งหมดกี่ผล วาดค่ะ วาดตามตัวเลขตามสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ห้ากับหนึ่งค่ะ แล้วก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในช่องว่าง พร้อมกับหาผลลัพธ์ให้คุณครูหน่อยด้วย ระบายสีด้วยนะคะลูก ต่อมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลักษณะคล้ายกัน การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ มีปลาห้าตัวนะคะ กับมีปลาสามตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้คือ มีปลาห้าตัวก็นำเลขอะไรคะมาเขียน เลขห้ามาเขียนในช่องว่างแบบนี้ มีสัญลักษณ์การบวกแล้วค่ะ บวกก็คือการเพิ่มขึ้นนะคะ กับมีปลาอีกกี่ตัวคะ เก่งมากค่ะ สามตัว ห้าบวกสาม ถ้าเด็กๆนับ ในโหลปลานะคะ นับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้ก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเด็กๆฝึกนะคะ ฝึกการ นับบวกเพิ่มจำนวนในการทดในใจนะคะ เด็กๆจะเก่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น อ่า มีปลา เอาปลาปลาโหลแรกไว้ในใจนะคะ ห้าตัว ชูนิ้วขึ้นมาอีกสามค่ะ ตามสเต็ปเลย นับต่อไปจากห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้น ห้าบวกสาม เท่ากับ แปด ค่ะ ข้อนี้นะคะ สรุปแล้วมีปลาอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ตัวค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อนี้นะคะ มีปลาอยู่ในโหลแรกค่ะ โหลที่หนึ่ง สี่ตัว กับมีปลาสองตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกอย่างไร นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เอามาเขียนค่ะ ตัวที่หนึ่ง อ่ะ ตัวที่สอง เอามาบวกกันเป็นเท่าไหร่ เขียนจำนวนลงไประบายสีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวก สอง รวมกับสอง เป็น สี่ นำมาเขียนแยกกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ จำนวนแรกสองใช่ไหม หนูก็เอามาเขียนค่ะ สอง เขียนสวยๆเลยค่ะ สอง บวกมีให้แล้ว รวมก็คือการบวกนั่นเองนะคะ รวมกับสองค่ะ ก็เขียนเลขสอง เท่ากับเป็นเท่าไหร่คะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งข้อค่ะ ตัวอย่างนะคะ ห้า เพิ่มอีกหนึ่งเป็นหก นะคะ ห้า เพิ่ม เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ การเพิ่ม การรวมกันนะคะ การเพิ่มจำนวนเนี่ยก็คือเครื่องหมายบวก ห้า บวกกับเลขอะไรคะ หนึ่งค่ะ เขียนเลขหนึ่งลงไป เท่ากับ หกค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะลูก
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เหมือนที่คลิปที่คุณครูอธิบายนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ ภาษาไทยในทักษะภาษานะคะ หน้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนหนังสือภาษาพาทีนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ลองอ่านสะกดผสมคำดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ วิดีโอคอลโทรมาถามคุณครูหน่อยได้ค่ะ คุณครูหน่อยยินดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูหน่อยขอบอกว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย